อาการสุนัขขาไม่มีแรง เกร็งคอ ขาเกร็ง เป็นปัญหาที่พบได้บ่อย และพบได้ในทุกช่วงวัย เจ้าของมักจะพาน้องหมามาหาหมอด้วยอาการเดินเซ เดินขาหลังปัด ขาแบะ เดินแล้วล้ม หรือลุกขึ้นอย่างลำบาก ซึ่งสาเหตุของอาการเหล่านี้สามารถเกิดได้จากหลายสาเหตุมากๆ จากโรคทางกระดูกและข้อ โรคทางระบบประสาท หรือแม้แต่โรคทางอายุรกรรม หรือทุกสาเหตุรวมกัน โรคที่มักพบว่าเป็นสาเหตุของสุนัขขาหลังไม่มีแรง เกร็งคอได้แก่ โรคข้อสะโพกเสื่อม เป็นโรคทางกระดูกและข้อที่พบได้บ่อยในสุนัขพันธุ์ใหญ่หรือพันธุ์เล็กก็ได้ โรคนี้เป็นความผิดปกติของการเจริญของข้อสะโพก ส่งผลให้เกิดภาวะข้อสะโพกเสื่อมตามมา และอาจเกิดขึ้นตั้งแต่สุนัขวัยสองเดือนขึ้นไป วิธีการรักษาทั้งโรคทางกระดูกและข้อและโรคทางระบบประสาทประกอบด้วยการรักษาด้วยการผ่าตัดในเคสที่เป็นหนักมากๆ การรักษาทางยา การกายภาพบำบัด การรักษาด้วยการผ่าตัดมักนิยมทำเมื่อใช้วิธีอื่นไม่ได้ผลแล้ว โดยมีจุดประสงค์หลายอย่าง เพื่อลดความเจ็บปวดและปรับโครงสร้าง การรักษาทางยานิยมใช้ในรายที่สุนัขไม่สามารถผ่าตัดได้ กลุ่มยาที่ใช้ได้แก่แอนตินอร์ ยาลดปวดลดอักเสบ calflex ยาบำรุงข้อบำรุงระบบประสาท และวิตามินเสริมต่างๆ การทำกายภาพบำบัดสุนัข เป็นวิธีการหนึ่งที่นิยมในปัจจุบันเป็นอย่างมาก เพื่อให้ได้รับผลการรักษาที่ดียิ่งขึ้น โดยมีจุดประสงค์เพื่อลดอาการปวด ฟื้นฟู และเสริมสร้างการทำงานของกล้ามเนื้อ ข้อต่อและระบบประสาท การกายภาพบำบัดมีทั้งแบบใช้อุปกรณ์และไม่ใช้อุปกรณ์ เช่น การยืดหดข้อต่อ การใช้เครื่องกระตุ้นไฟฟ้า เครื่องเลเซอร์ จนถึงการทำธาราบำบัด ถ้าสุนัขของคุณมีอาการขาหลังอ่อนแรง เกร็งคอ เกร็งขา แนะนำให้หาแอนตินอร์ มาลดอาการปวดลดอักเสบให้น้องสุนัข แนะนำให้กินควบคู่กับ calflex เพื่อเพิ่มน้ำไขข้อกระดูก และบำรุงระบบประสาทโดยรวม ทำให้น้องกลับมาเดินได้อีกครั้ง ด้วยรักและหวังดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ